ดีมากนั่งไกลๆอย่างนี้ ไม่โดนบัง
ทีนี้นักเรียนมาดูตัวนี้ต่อ
ไม่ค่อยเห็นดิ
เราไม่ได้แก้สมการนะครับแต่เราทำความเข้าใจสมการ ครูรู้ว่ามันไม่ง่าย แต่มันก็ไม่ยากเกินความสามารถของนิสิตคณะนี้หรอกครับ วรรณศาสตร์ยังต้องเรียนเหมือนกันเลยนักเรียนนะฮะ คุณดูตัวนี้นะฮะ นี่คือ ฟังก์ชันคลื่นนะครับ ความหมายของสมการนี้คืออย่างนี้ครับเขาบอกว่า ฟังก์ชันคลื่นเนี่ย มันแบ่งออกเป็นสองส่วน
เอ็กจดไปด้วยว่ามันคืออะไร
ตัว r เนี่ยนักเรียนมักนึกถึงคำว่า radius หรือ radial ก็คือรัศมี ส่วนเชิงรัศมี ส่วนตัว y ตัวนี้ เราเรียกว่าส่วนเชิงมุม ส่วนเชิงรัศมีบอกอะไรบ้าง อย่างเช่น บอกว่าอิเล็กตรอน ตัวที่เราสนใจเนี่ยอยู่ห่างจากนิวเคลียสไปเท่าไหร่ นะฮะ ง่ายที่สุดที่นักเรียนจะเข้าใจง่ายอย่างเช่นนักเรียนรู้จักตัว n แล้ว นักเรียนจะนึกถึงอย่างเช่นพอเราพูดถึงระดับพลังงานเราบอก n1 n2 n3 นี้นะครับนักเรียน n1 กับ n2 ใครอยู่ใกล้นิวเคลียสมากกว่ากัน
N1
ครูว่าทั้งห้องตอบได้ว่า n1 เพราะมันอยู่วงที่1ใช่ไหมครับจะอยู่ใกล้นั่นแหละครับนั่นคือส่วนเชิงรัศมี เราเคยเรียนมาแล้วโดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัว นะฮะ ส่วนเชิงมุมเนี่ย ตัวอย่างนะครับ นักเรียนเคยเรียนมาแล้วว่า s orbital มีลักษณะเป็นทรงกลม แต่พอมันเป็น p orbital จะมีรูปร่างวงโคจรเป็นแบบอื่นอย่างเช่นเป็นลักษณะที่เป็นดัมเบลหรืออะไรอย่างเงี้ย อย่างเงี้ยคือส่วนที่เป็นส่วนเชิงมุมคือบอกรูปร่างของวงโคจรของอิเล็กตรอนนะฮะคือสมการคลื่นเนี่ยจะแบ่งเป็น2ส่วนคือส่วนเชิงรัศมีบอกให้รู้ว่าอิเล็กตรอนอยู่ใกล้ไกลนิวเคลียสเท่าไหร่ กับส่วนเชิงมุมคือส่วนที่บอกให้รู้ถึงรูปร่างของวงโคจร ตัวเลขที่สำคัญที่สุดนะครับที่คะแนนของบทนี้ กว่าครึ่งจะสัมพันธ์อยู่กับไอ้ตัวเลข3ตัวเนี่ย เราเรียกว่าเลขควอนตัม
เลขควอนตัม
เลขควอนตัมเนี่ยมีเลข n เลข L และอีกตัวหนึ่ง m ห้อย L นะครับแล้วครูจะขออนุญาตเรียกมาว่า ml นั่นเลยเห็นนะครับ sin n l แล้วก็ ml ตรงนี้ R เนี่ยรัศมีนะครับมุมรอบๆแกนเขาจะมีมุมเซตากับมุมฟีซึ่งตรงนี้เดี๋ยวไว้มาดูกันนะครับ คือตรงนี้เนี่ยนักเรียนอาจจะ ยังไม่น่าคือคงจะยังจำไม่ได้วันนี้นะครับแต่ครูอยากจะให้นักเรียนโน้ตเอาไว้สักวันตอนหลังจากเรียนจบบทนี้ไปแล้วก็ได้นะครับในขณะที่กำลังทบทวนมาเนี่ย คือมันจะมีคำถามที่ครูมักจะถามตอนสอบว่า เลขควอนตัมไหน ที่เป็นตัวบอกให้รู้ว่าอิเล็กตรอนอยู่ห่างจากนิวเคลียสเท่าไหร่นั่นคือบอกในส่วนของเชิงรัศมี
N
อาจจะไม่ใช่ป่ะ
ส่วนมากทุกคนจะตอบได้ว่า n เป็นตัวบอก
มันเป็นระดับพลังงาน
มันชัดไง
อ้าว
เอาเหรอ
n1 n2 n3
ยิ่งเรียนไปยิ่ง
แต่ตัวที่โลกลืมเรื่องนี้อย่างว่าโลกลืมเลยครับนิสิตลืมคือตัวนี้
L อะ
ทำไมอ่ะ
มันเป็นระยะ
เดี๋ยวเราจะดูกันว่าและตัว L เนี่ยบางคนจะงงเฮ้ยและ L คืออะไรเดี๋ยวครับ
ห่างระหว่าง
ครูแค่บอกว่าเนี่ยตัวที่คนจะผิดกันแล้วลืมประจำคือตัว L
เหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
ซึ่งส่วนมากและ L เนี่ยนิสิตส่วนมากจะไปคิดว่ามันเป็นตัวบอกรูปร่างของวงโคจรมากกว่า นั่นเลยจะเห็นว่า L เนี่ยเป็นตัวร่วมของทั้งส่วนที่เป็นเชิงรัศมีกับส่วนที่เป็นเชิงมุมนะครับ
ใช่
ทีนี้เดี๋ยวครูจะกลับมาสไลด์นี้อีกทีนะครับเมื่อเราเรียนเจ้า3ตัวนี้แล้วครูจะกลับมาตรงนี้อีกทีหนึ่ง เอาละฮะ แบบนี้ก็คือ อ่านเองนะครับแล้วเดี๋ยว
โจทย์ดิ โจทย์
เรามาดูนะฮะ
เออ หายไปแล้ว
โจทย์ดิ
สิ่งที่เรากำลังจะเรียนต่อไปนะครับ
กระเทียม
วันนี้เท่านั้นวันนี้คุณจะจบแค่เลขควอนตัมเนี่ยท่านก็อ่านเรื่องแล้วนะครับก็คือ
ไม่เห็น
N L และ ML ว่ามันคืออะไร
อาจจะเห็นก็ได้แต่ต้องไปเปิดจอใหญ่ดูอะ
นะฮะ แล้วเจ้าตัวนี้มันบอกอะไร
ยังไม่ได้เซฟระดับ HD อ่ะ
ฟังก์ชันคลื่นที่ระบุเลข3ตัวนี้แล้วเนี่ยเรียกว่า atomic orbital เกี่ยวข้องกับอิเล็กตรอนซึ่งเคลื่อนที่เป็นวงโคจรในอะตอมนะครับมันจะมีพวกนี้ออกมา
เอ้า
อะไร
อะไร
เร็วมาก
ตัวแรกเลยนะครับ
จบบรรทัดเดียวเองไปแล้ว
เร็วโคตร ถ่ายรูปเลย
ตัวแรกนะครับก็มีชื่อภาษาไทยนะครับว่าเลขควอนตัมหลัก นี่คือชื่อภาษาอังกฤษ Principal Quantum Number นะฮะ N นักเรียนจะเห็นว่า
อ๋อ
N เนี่ยมีได้ตั้งแต่1เป็นเลขจำนวนเต็มเท่านั้น ไม่มีประเภท1วงครึ่ง นะฮะ1 2 3ไปเรื่อยๆนะฮะมันจะบอกให้ทราบถึงพลังงานและระยะห่างของนิวเคลียสด้วย อย่างเช่น วงโคจรเนี่ยนะครับนักเรียน
โอ้ เร็วโคตร
ก็อู้
เอกมีกล้องวิดีโอไหม
นี่คือ n เป็น 1 นี่คือ n เท่ากับ 2 ใครอยู่ห่างจาก
เอามาตั้งอัดเลย
ถ่ายไม่ได้มือถือถ่ายไม่ได้
นิวเคลียสมากกว่ากัน n 2ใช่ไหมฮะ แล้วใครมีพลังงานสูงกว่ากัน
โคตรตั้งใจเรียนโคตร
n 2นะครับนักเรียน 2 จะมีพลังงานสูงกว่า n 1คือตรงนี้มันจะเป็นสภาวะพื้นคือพลังงานต่ำ
อ่า get อันนี้ get
ตัวเลขนะครับนักเรียน นักเรียนโน้ตตรงนี้ไว้นิดหนึ่ง ถ้า n เป็น infinity
อ่า
พลังงานณจุดนั้นเราจะบอกว่ามีค่าเป็นศูนย์
เพราะว่ามันไม่ดึงกันแล้วใช่ไหม
นะฮะ
ก็คือเป็นอิเล็กตรอนอิสระ
เพราะฉะนั้น n เท่ากับ1เนี่ย คือเป็นพลังงานที่ติดลบมากที่สุด
อืม
พลังงานที่ติดลบมากที่สุดคือตรงนี้
ไม่ใช่อยู่ไกลกันมากเลย
นะฮะ
จำไม่ได้อ่ะ
คือ นี่ก็ติดลบน้อยลงนี่คือติดลบมากๆคือตรงนี้แหละครับ
เกี่ยวกับไอ้นั่นเปล่า V เท่ากับ hc ส่วนแลมดา
เวลานักเรียนเห็นตัวเลขออกมาว่ามันเป็นลบอย่างเช่นลบ 1,312 กิโลจูล per mole เนี่ยที่ตรงชั้นนี้ของไฮโดรเจนจะได้เข้าใจว่านั่นแหละคือติดลบมากที่สุดก็
ไม่รู้อ่ะ
จำไม่ได้
คือเป็นพลังงานที่เสถียรที่สุดตรงนั้นนะฮะ
เฮ้ยเอฟ ไม่รู้เหมือนกันจำสูตรไม่ได้มันเป็นสมการคลื่นประมาณเคคลื่น
บอกพลังงานบอกระยะห่างนะครับ
สมการคลื่น
แต่มันไม่ออกหรอกมันง่ายไป
อันนี้ต่อไปก็
เออ
มาดูตัวนี้ดีกว่าครับเอาละ
คลื่นนั่นน่ะเหรอ คลื่นอะไรวะ
เลขควอนตัมตัวที่2นะครับมันมีชื่อว่าเลขควอนตัมโมเมนตัมเชิงมุมนะฮะครูมักจะเรียกติดปากว่าเป็นคือ
คลื่น
L นะฮะ
ทำไมมันสูงไม่ได้กว่านี้วะ
มันเป็น the angular momentum quantum number นี่คือเขาแปลตรงตัวนะครับอันนี้ก็คือตัว L มันมีกฎตรงนี้นะครับนักเรียน
ที่หลังเราต้องมาเช้าๆมาเร็วๆให้มาจองที่พวกเรา
เอาละ ถ้านักเรียนได้สไลด์นี้เมื่อไหร่หรือว่าได้
ลูกไปเรียน
อ๋อไปเรียนมาหมดเลยเนี่ย
ชีทนี้เมื่อไหร่ก็อ่านดูแล้วก็ไปอ่านทวนตรงนี้นิดนะครับเน้นที่ตรงนี้
คิดว่าจะมีบอสอะบอสอะไม่
ถ้าในข้อสอบครูถามเดี๋ยวครูจะมีตัวอย่างให้ตอนท้ายนะครับดูว่าวันนี้เราจะได้คะแนนเต็มหรือ
บอสเรียน เอกอะไร
อ่ะ
เปล่าถ้าเราสอบเมื่อปีที่แล้ว L บอกรูปร่างของวงโคจรของอิเล็กตรอน นี่คือที่สำคัญที่สุดนะฮะ
บอกรูปร่าง
นักเรียนอาจจะโน้ตไปนิดนึงว่าเฮ้ยแล้ว L บอกระยะทางได้ไหม เพราะทีนี้ครูไม่ได้สรุปไว้ให้ L บอกเชิงรัศมีได้หรือเปล่า นะฮะ
ใช่
บางคนก็อาจจะเอ๊ะบอกหรือไม่บอกก็ อย่างเช่นครูอาจจะถามได้ว่า 2s กับ 2p อยู่ห่างเท่ากันไหมอะไรเงี้ยนะฮะเดี๋ยวเราจะคุยเรื่องรัศมีนะครับ
มันซ้อนกันได้อีก
สิ่งที่สำคัญก็คือค่าของ L เนี่ย
อืม
จะขึ้นอยู่กับค่าของ
ออร์บิทัลมันซ้อนกันได้อีก
n นะฮะ อย่างเขาบอกว่าL จะมีค่าตั้งแต่ 0 จนถึง n ลบ 1
n-1
โดยที่ ตรงนี้อาจจะยังตอนนี้มันเหมือนกับต้องท่องนะฮะ
L เท่ากับอะไรเหรอ
แต่เดี๋ยวมันจะเป็นอัตโนมัติเองนะครับนักเรียน
S P D F G H
ถ้า L มีค่าเป็น0เราเรียกว่า S P D
D
และ F ข้อสอบไม่มีถึง 4 และ 5 เพราะออร์บิทัลพวกนี้ไม่มีอิเล็กตรอนบรรจุอยู่
อ๋อ
แกเป็นติวเตอร์ใช่ไหมที่คุณข้อสอบตลอด
ไม่ว่าจะเป็นธาตุอะไรทั้งสิ้น งั้นที่เราจะเรียนก็คือแค่
แกเป็นติวเตอร์ใช่ไหมที่คุณข้อสอบตลอด
S ถึง F เท่านั้นเอง
อาจ
S P D F นะฮะ
เราก็จดแค่นี้
ลองดูตัวอย่างตรงนี้นะครับ
บางทีวิดีโออาจจะคุณภาพไม่ดีนะ เตือนไว้ก่อน
เฮ้ยแต่ถ้าเราถ่ายทุกครั้งเราก็สามารถรู้ได้เช่นถ้าเขาออกนอกหลักสูตรเราก็เป็นหลักฐาน
ในความหมายนะครับ คือถ้า n เท่ากับ 1 สมมุตินะครับนักเรียน
เรายังไม่รู้เลยหลักสูตรคืออะไรภาค
n เท่ากับ 1 นักเรียนจะมี L ได้เพียง 1 ค่าคือ 0
อ๋อติด
ถ้าเราแปลออกมานะครับ
คือติดแล้ว
แปลว่านักเรียนจะมี 1s orbital
ฮะ
ไม่ค่อยเข้าใจ
อ๋อ
เท่านั้น แต่ถ้าเกิด n เท่า